สวัสดีค่ะ เจอกับอ้ายรีเนาะค่ะช่องอ้ายรี คนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้อาลีกะ ถือเวลาว่างเนาะค่ะเนาะถือเวลาว่างก็เลยแบบว่า มานี่ค่ะ เก็บขวดเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาบิดขวด บิดขวดใส่กระสอบเนาะค่ะเนาะเวลาว่างเนาะค่ะเนาะ เอาไปขายค่ะ กับลังเนาะค่ะเนาะ ลังกันประมาณ ได้หลายโลดอกค่ะ ก็เลยแบบว่ารีเลยเก็บขวดเนาะค่ะเนาะ เวลา อาลี นะคะเก็บขวดนะคะไปขายเนาะค่ะเนาะ ซื้อแบบว่าน้ำมากินเนาะค่ะเนาะ สิถิ่มมาสิก็ เสียดายเนาะค่ะเนาะ เอาเงินแบบส่วนที่เราแบบว่าซื้อมาแล้วกินหมดแล้วเอา ไปขายเนาะค่ะเพื่อได้ซื้อหันซื้อนี่เนาะค่ะผงชูรสชูรสเนาะค่ะเนาะ อันนี้อาลีบิดแล้วค่ะเนี่ย อันนี้เหลือประมาณกระสอบหนึ่งค่ะนี่ เป็นขวดค่ะเป็นขวดน้ำเปล่านี่แหละ ซื้อมากินเนาะค่ะเนาะแล้วก็เก็บไว้เนาะค่ะเนาะก็สิมีขวดเหล้าบ้าง ขวดเบียร์บ้างเนาะค่ะแต่อาลีไม่ได้กินเนาะค่ะพวกซุมอื่นเพิ่นกินก็เลยเก็บมาเนาะค่ะเนาะสิเก็บไปขายเนาะค่ะเนาะ เวลาว่างเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิเมี่ยนฟืนนี่แหละค่ะเอาถ่านสองถ่านนี้มาไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ไอ้ฟืนนี่เป็น ฟืนใน ขามป้อมนะคะนี่ ติดดีค่ะนี่มะขามป้อมนั่นก็ไม่จิกบ่ค่ะนะ ทางเทิงอะไม่จิกอยู่ที่น้องมิ้วตอนที่ว่าน้องมิ้วเพิ่นสิเฮ็ดกำแพงนะคะเพิ่นโค่นต้นไม้ออกค่ะมันอยู่ในที่เจ้าของเนาะค่ะเนาะ เลยเอาห้างหมองห้างไม้ออก นะคะอาลี โค่นตากแดดนะคะเอาตากแดดสิเผาค่ะ เผาไฟทิ่มแล้วค่ะพี่น้องฟืนกับบักหลายอยู่ ฟืนบักหลายอยู่ค่ะบ่ เก็บไว้เผาได้ถึง เดือนพฤษภาได้ดอกค่ะ หนาวแล้วค่ะเนาะ เพราะว่าเดือนเมษาเพิ่นก็บ่ให้เผาขี้เหงื่อเผาหันเผานี่แล้วเพิ่นเคร่งครัดนะคะอยู่ทางพี่ถ้าเดือนเมษาเมนาไปปลายเดือนเมนาเมษานี่สินะคะ พฤษภาสิเพิ่นก็บ่ให้เผาแล้ว มันควันหลายค่ะช่วงฤดูร้อนน่ะแถว ไอรีอยู่เนาะค่ะเชียงใหม่มันสิควันหลายหมอกควันหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นจูดหันจูดนี่นะคะเนาะ จูดในเฮ็ดออกจูด ผักหวานออกเนาะค่ะเนาะ ลีก็เลยตากแดดค่ะไว้จูดเนาะค่ะเนาะ งานว่างค่ะ ค่ะ รีกะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง คือสิแดดจ้าเนาะ เบิ่งเข้ากับกล้องแล้วคือสิออกมัวๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ